สิบวันเต็มเต็ม
ถ้าว่าเก้าสิบวันเก้าคืน
เก้า สิบวันเก้าคืน
เป็นสิบวันที่
ยังไง
ที่เหนื่อยที่สุดเพราะว่าอิสระภาพของเรานี่โดนจองจำไปกับการที่เราจะทำอะไรไม่ได้เลยอยู่ในสายตาแล้วก็มีกล้องวงจรปิดตลอด
เออ
รวมถึงอาหารก็แสนห่วยแตกห้องน้ำก็อยู่ประมาณว่าทุกคนเห็นเรา
เห็นจิมิเลยอืม
ในการขับถ่ายแล้วก็เห็นจิมมี่ได้เวลานั่งหรือเวลาอะไรเสื้อผ้าก็ทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรารู้สึกอึดอัดมาก เพราะว่า กฎกติกาในเรือนจำมากมายยิ่งอยู่ข้างบนว่ามากแล้วถ้าเผื่อเราลงมาข้างล่างยิ่งหนักหนา
อืม
จะไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้เลยแล้วก็เอออาบน้ำก็ต้องเป็นเวลาอาบน้ำก็ต้องทีละหนึ่งสองสามถึงสิบสองถึงสิบสองยังไม่ถึงขันเป็นฝักบัว
กี่ขัน เออ
รุ่นของเราคือเจ็ดวันนี้ก็คือว่าก่อนจะลงไปข้างล่างคืออยู่ในฝักบัว
เออ
หนักมากค่ะแล้วก็บอกได้เลยอาหารเรือนจำแสนห่วยถ้าเผื่อนักกิจกรรมคนไหนทุเรศมากเหมือนอาหารหมูเหมือนอาหารหมูและนักกิจกรรมคนไหนที่ทำเอ่อกิจกรรมแล้วคำนึงถึงการเข้าคุกเข้าตารางด้วยต่อไปนี้พี่ขอบอกว่าการทำกิจกรรมของพี่จะฉลาดมากขึ้นนะคะ
แหลกได้ไหม เออ ครับ ยังไง
จะฉลาด
ขยายความหน่อยเป็นประสบการณ์เลยวันครั้งนี้
จะฉลาด จะจะฉลาดมากขึ้นคือการพูดของเรานี่เราอาจจะไม่เจาะจง
ครับ
เราอาจจะพูดเลี่ยงๆไปหรือเราทำแน่นอนค่ะเราจะไม่ตรงไปตรงมาอย่างที่เราเคยทำแล้วเพราะว่านั่นหมายความว่าเราจะต้องพอพูดไปแค่ไม่กี่ประโยชน์เราต้องมานั่งรับทุกขเวทนาในนี้ไม่พอนั่งร้องไห้ทุกวันกอดกันกับมานีสองคนนะคะกอดกันกับมานีร้องไห้กันสองคน
ในกอในขอในคอในงอ อืม อืม อืม
คือเหมือนกับว่ามันไม่ไหวแล้วอากาศก็ร้อนแล้วก็หลายๆอย่างที่เราโดนเราโดนเหมือนกับว่าแต่แต่แต่ดีอย่างเราเหมือนกับเป็นเป็นวีรสตรีในนั้น
ยังไง
ทั้งผู้ควบคุมเราทั้งผู้คุมแล้วก็ทั้งนักโทษด้วยกันโคตรให้เกียรติเราเลย
เออ
นักสู้ที่มาจากคดีการเมือง เป็นคดีที่ให้เกียรติมีเกียรติมากขอบอกได้เลยเพื่อนๆทุกคน
ครับ
เราขอบอกได้เลยเราโคตรมีเกียรติ
อืม
ทุกคนจะพูดเป็นปากเดียวกันว่าพี่สู้ๆแม้แต่ผู้คุม
อืม
ตอนที่สัมภาษณ์เราตอนที่สอบประวัติเราผู้คุมบอกว่า
สู้สู้
คุณจิรัชยาสู้ๆนะ
เออ
เราไม่สามารถพูดได้แต่เราไปอยู่ข้างคุณ
เออ
อย่างนั้น
ช่วยย้อนกลับไปตอนที่ถูกจับกุมทีเป็นไงบ้างวันนั้น
โอ้โหตอนจับเป็นคุณก็คือว่ามีประมาณเกือบสองทุ่มนะคะที่เราได้เอ่อไลฟ์อยู่ตอนนั้นได้ฟังมณีนะคะน้องมณีน้องเงินตราเนี่ย เอ่อแสนคำเนี่ยน้องมณีเราเนี่ย
เออเออเออ
ได้ไลฟ์อยู่ว่าตัวเองโดนจับไปที่ เอ่อสโมสรตำรวจมีเจ้าหน้าที่ไปทั้งหมดสิบสองคน
สโมสร
แต่เราน้อยกว่าเราไปแค่เจ็ดคนเราอยู่ในห้องตอนนั้นกำลังดูไลฟ์สดอยู่แล้วเรากำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยเรากำลังไลฟ์สดมันกับตัวเราได้อยู่ว่าตอนนี้มีเหมือนกับว่ากลุ่มคนแปลกหน้ามาอยู่หน้าบ้านเราตามบริบทแล้วทั้งเบนนี่แล้วก็เออน้องจอยก็ได้รู้เลยว่าบ้านเราเป็นบ้านที่ปิดเป็นทางตัน
อืม
เราเป็นบ้านหลังสุดท้าย
ใช่
ซึ่งคนเข้ามาอยู่ด้อมๆมองๆหน้าบ้านเราคือเรื่องที่แปลกมาก
ครับ
เพราะเราเป็นคนไม่มีสามีแล้วเราเป็นคนที่ร้อยวันพันปีเราไม่มีใครมาหาเรา
อ่า
นอกจากเจ้าหนี้
อืม
นะคะ
อืม
กลางวันเฉยๆตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็น
อืม
ครับ
หลังจากนั้นนี่คือมึงบุกรุกแต่พวกพวกนี้มันบุกรุกก็คือมันยังไม่ทันที่บุกรุกว่าเรามีรั้วเราไม่เปิดไฟหน้าบ้านเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราเราต้องมีการโดนตามตัวแน่ๆคือเรามีลางสังหรณ์ว่าวันนี้เราต้องโดนแน่ๆ
อืม
แต่เผอิญว่าเขามาเรียกเราในยามที่ฝนตกพอดีเขาบอกว่าเขามาแจ้งหมายจากเราว่าเราโดนหมายจับในวันนี้นะเป็นการหมายจับเลยศาลออกหมายจับเราเลยไม่ต้องเราก็เลยเราก็เลยถามบอกว่าตามกฎกติกาแล้วต้องมีหมายเรียกไม่ใช่เหรอคะสามครั้งเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้แต่นี่ผมมาตามหมายจับของหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้
ครับ เออ
ก็ไปกับเขาก็จัดแจงก็คุยไม่ได้มากมายกับคนในตึกนะคะก็พอเราออกออกมาตั้งแต่เรานั่งไปในรถนะคะจนถึงสโมสรตำรวจก็สังคายนาตำรวจไปมากมายตามที่เห็นในคลิป
ครับ <laughs>
ตั้งแต่ไปยัน
นี่ เห็นมีมีนายนายออ่างอ่ะมามาคอมเมนต์ด้วยพี่จินนี่ก็ใส่ไว้
อานนท์ เขาบอกว่าการที่เราคอมเมนต์ไอ้ชายออ่างนี้นะคะ
<laughs> นะครับ อืม อืม อืม
มันจะแจ้งความกับเราเหมือนกันให้เราเตรียมข้าวข้าวของเงินทองไว้แล้วกัน
เออ
แล้วไม่ต้องมาเอากระเช้าไปให้เขานะ
อืมอืม
เออเอาเงินอย่างเดียวก็จัดไปนะคะคุณจะทำอะไรคุณทำตามสิทธิ์ของคุณเราก็จะทำตามสิทธิ์ของเราในเมื่อคุณแจ้งความมาเราก็จะแจ้งความกลับหลายครั้งหลายหนที่เอ่อสสสนสพยานาวากระทำกับพวกเรานะคะหลายๆครั้งแล้วที่ไอไอไอคนออ่างเนี่ยไปแจ้งความ
เออ อืม
เราขอบอกเลยว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อเราพร้อมเราไปบุกแน่
อืม
ยานาวาเราบุกแน่
เออ
แล้วแจ้งความกับไอคนออ่างนี้ด้วย
เออ
วันนี้เราจะเลี่ยงบาลีเราจะไม่พูดคำตรงแต่น่าจะรู้กันว่าคนพวกนี้คือคนแบบไหนนะคะก็ประมาณอย่างนี้ว่าทุกคนให้ความร่วมมือในเรือนจำดีมากเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันส่งข้าวส่งน้ำแต่ที่รู้ๆคือว่าทุกคนรู้พี่ไปม็อบหลายครั้งพี่จะไม่ดื่มกาแฟ
อืม ครับ
อืม
ทุกคนจอยรู้ทุกคนเบนนี่รู้เขาทุกคนรู้แต่ไอคนส่งของให้พี่มันไม่รู้ พี่เป็นคนที่อยากของหวานพี่คนมีเป็นผู้สูงวัยแล้ว
ครับ
พี่เวลากินข้าวพี่ก็ต้องแดก
อยาก น้ำตาลในเลือดอืม
ขนมใช่ แต่มันส่งกาแฟไหมพี่สี่หกขวดพี่อักอักเข้าไปตาพี่อย่างเงี้ยนะ
<laughs>
สองวัน สองวันกับอีกหนึ่งคืน
ครับ
ตาพี่อย่างเงี้ย
เออ
พี่นอนไม่ได้พี่นอนไม่หลับพี่พลาดทั้งคืนพี่ย้ายที่นอนที่นอนกว้างๆอ่ะ
เออ อยู่ในห้องห้องในนั้นกี่คน
ความยาว หกคนตอนนั้นอยู่หกคนความยาวประมาณสิบกว่าเมตร
อืม
กว้างประมาณแปดเมตร
ครับ
ยาวประมาณสิบกว่าเมตรพี่วนตั้งแต่ตรงหัวทางตรงนี้ตรงนี้พี่นอนไม่ได้พี่ย้ายที่ประมาณหกที่คืนเดียว
ครับเออ
พี่ก็มานั่งอยู่อย่างนี้ไก่มานีเนี่ย
แล้วมามานีนอนไหม
มันนี่มันไม่ดื่มมันบอกว่า
เออ
มันบอกว่าหนูไม่ดื่มหนูกลัวนอนไม่หลับพี่บอกว่าพี่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่อยากกับพี่อยากของหวานขอขอนี้มันมันช่วยพี่ได้อะไรเงี้ย
เออเออ
เอาเอาเอาเข้าไปทั้งกาแฟเย็นแล้วก็เอาเลี้ยง รู้รู้ตัวเลยมานีตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนประมาณเกือบสี่ทุ่ม
ยังไง ครับ อืม
พี่กำลังจะนอนแล้วจริงๆแล้วพี่นอนประมาณสี่ทุ่มเพราะว่าเขาบังคับให้พี่พี่นอนสามทุ่มพอหลังพอหนังเสร็จพี่ก็จะนอนเลยเขาบังคับพี่พี่ต้องนอนแต่ไอ้มานีบอกว่าพี่จินนี่
อืม อืม
พี่อย่าเพิ่งนอนได้ไหม
อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อย
อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อย
เออ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนไอ้มานีกลคอคอคอพี่อยู่นั่นนะ
แล้วจินนี่อ่ะ
มึงทำกูกูตื่นมาก็มาด่ามันตอนเช้า
เออ เออ
บอกมึงทิ้งกู
เออ
ไอ้มานีมึงทิ้งกู
เออ
มึงบอกให้กูช่วยมึงหน่อยแล้วตื่นพอหลังจากเที่ยงคืนแล้วมึงไม่ช่วยกูเลยอะ
เออให้กู
มึงนอนบิดไปบิดมาอีนั่นน่ะกูตาตาถลนอยู่ทั้งคืนแล้วนอนคุยกับไอ้คนบ้าที่อยู่ในห้อง
อืม
มีคนบ้าด้วยเหรอ
เอออยู่เพื่อนร่วมห้องว่าไงบ้าง
มีด้วย มีเพื่อนร่วมห้องเป็นคนเสียสตินะคะเขาโดนจับมาด้วยข้อหาลักขโมยกล่องพัสดุซึ่งอัตรามูลค่าในกล่องพัสดุ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
อืม
เป็นกล่องวัสดุที่อยู่ในเคหสถานแล้วเขาปีนบุกรุกเข้าไป
อ๋อ
ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงวิกลจริต
อืม
เออ
ซึ่งไปขายกล่องวัสดุนั้นได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท
อ๋อ
ตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในห้องพิจารณาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เราไปเจอ เราเผอิญว่ามาจากมาจากที่สโมสรตำรวจข้าวของเราเยอะ
อืม
แล้วก็ของที่ซื้อให้อีกแต่แต่ที่ที่สโมสรตำรวจเราให้กับเพื่อนเด็กกินไปแล้วนะในเรือนจำที่เขาไปอยู่ห้องห้องขังคืนนั้นนะคะ
ห้องขัง ครับ
ตื่นเช้ามาก็มีเพื่อนๆส่งเข้ามาอีกเราก็เลยให้เด็กคนนี้กิน พอให้เด็กคนนี้กินเขาเป็นคนวิจนคนจริตคือว่าเขาจะนั่งพูดอยู่คนเดียวเขานั่งพูดเขานั่งคุยเขาอยู่คนเดียว
อืม ครับ
ห้าคนก็ไม่สนเขานั่งคุย
เออพึมพำพึมพำ อายุเยอะยังคนนั้น
สามสิบ
เออ
สามสิบหก
ครับ
ค่ะก็วิกลจริตเราบอกได้เลยว่าขบวนการยุติธรรมนะคะคุณดูหน่อย
อืม
คุณควรจะเอาคนพวกนี้ไปบำบัด ไม่ใช่คุณจับเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวถ่วงในในในเรือนนอนหรือกับคนที่อยู่ร่วมห้องเพราะคนที่อยู่ร่วมห้องอะสามสิบกว่าชีวิตพี่บอกได้เลยว่าตอนนี้
อืม มาขังคุก
ที่ตึกเพชรที่พี่อยู่ห้องหนึ่งทับหก คนร่วมห้องตอนนี้ที่พี่ออกไปเหลือยี่สิบเก้าชีวิตรวมเขายี่สิบเก้าแล้วถ้าเผื่อไม่มีเขาอยู่ก็เหลือยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคนจ้องจะเล่นเขา
เพราะว่า
เพราะเขาก่อความไม่สงบในห้อง
อ๋อ
เขาเป็นคนวิกลจริตเขานั่งหัวเราะเขานั่งพูด
อืม
สร้างความรำคาญให้กับคนในนี้แล้วคนในนี้ก็เจอข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
อ๋อ
เจอข้อหายา เจอข้อหาที่รุนแรงมีโทษตลอดชีวิตกันก็เยอะแยะ
ครับ
น่าจะนะ พี่ห่วงเขามากเพราะวันนี้พี่ก็ไปตบเขา เพื่อที่แสดงศักยภาพว่าพี่เนี่ยเป็นผู้ปกครองเขา
อืม
เพราะว่าเขามาว่ามาพูดอะไรกับพี่ไม่รู้นะไอ้มานี้ก็เลยบอกว่าพี่จินอย่ามาพูดว่าพี่จินนี่อย่างนี้นะพี่ก็เลยเดินเขาอยู่ท้ายห้องพี่อยู่หัวห้องพี่ก็เลยเดินผ่านพวกนั้นแล้วพี่ไปตบปากเขา
เออ
แล้วเขาก็ไหว้พี่ พี่ต้องการแสดงแต่วันนี้พี่ออกมาแล้วพี่ไม่รู้พี่จะปกป้องเขาได้แค่ไหนพี่ต้องการให้เด็กพวกนั้นรู้ว่าพี่อ่ะเป็นคนที่ปกครองเขาได้
เออเออ
แค่นั้นเองแต่วันนี้พี่ออกมาแล้วพี่ไม่พี่
อืม
ก็ไม่รับประกัน
กลัวมาก ไม่รับประกัน
อืมก็
อืมอืม
จริงๆ
สงสารเนาะทีนี้
คือสงสารแล้วเริ่มคิดแล้วว่าจะเขาจะเอาตัวรอดปลอดภัยกับกลุ่มอีพวกตีนโตข้างในได้ไหมเพราะว่าแต่ละคนน้ำหนักไม่ต่ำกว่าเก้าสิบกิโล
ครับ ใช่ โอ้ โดนคดีหลายคดี
ตัวใหญ่แล้วเขาตัว ใช่แล้วตัวเขาบางมากตัวเขาประมาณสี่สิบกว่ากิโลเอง
ครับ
นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่ตรงหน้าเรือนจำนะคะแล้วเราก็จะกลับบ้าน
อืม ได้ไปไปด้วยกันไปจุด นี่ครับท่านผู้ชมครับก็รบกวนนะพิมพ์คำว่ายินดีด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับนะครับคุณจินนี่จิรัชยานะครับไปเช็คอินในข้างในเก้าเอ่อสิบวันเก้าคืนท่านผู้ชมครับจากคดีนะครับดูหมิ่นศาลนะซักทายคุณดัชมิลคุณเพลินเจริญศรีคุณอุบลวันคุณยุทธคุณไม่ชอบแล้วไงคุณเพชรคุณบุญแต่งคุณนายนันทวัฒน์นะครับคุณสายยางนะครับนี่ครับคุณปวีนาคุณพัชริดาคุณสมศรีบุญนำคุณมั่งมีคุณเจี๊ยบแฮปปี้คุณตู่นงเยาวนะสวัสดีทุกท่านนะคุณกิตติชัยคุณสอวิภาเจ้าเก่านะครับคุณจตุพรสุธีคุณมั่งมีคุณฟาติมาคุณอาหลิงนะครับคุณนารุคุณเฟกไซคุณทอมมี่คุณดราก้อนสปิริตคุณดาวเนปจูนคุณสุรพลคุณนัทครับสวัสดีครับ
โอเคพี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกัน
ครับแล้วเหรอ เอออืมครับสวัสดีคุณสำเนาเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์มานีอีกคนหนึ่งท่านผู้ชมครับ